จงก้าวไปแม้ไฟจะไหม้โลก จงก้าวไปแม้โชคจะอับเฉา จงก้าวไปแม้ใครจะด่าเรา จงก้าวไปแม้เขาเฝ้านินทา จงก้าวไปเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ จงก้าวไปเพื่อขจัดมวลปัญหา จงก้าวไปเพื่อประเทศชาติพัฒนา จงก้าวไปเพื่อประชาชนและมนตรี เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆสามเณรทุกรูปนะที่ ได้จบภาคการศึกษา ในแต่ละช่วงชั้น ดังที่ได้ปรากฏจำนวนดังกล่าว ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ต่อเนื่องกันไป นะปัจฉิม นะปัจฉิม แปลว่าในโอกาสครั้งวาระสุดท้าย ถ้าปฐมก็แปลว่าเริ่มต้น มัชฌิมาก็อยู่ในท่ามกลาง เราท่านทั้งหลายก็เช่นกัน อยู่ตรงนี้ ได้อาศัยพลังบุญพลังศรัทธากัลยาสาธุชนผู้ใจบุญได้น้อมนำ มาถวายพระเจ้าพระสงฆ์ องครสามเณร ได้มีกำลังกาย กำลังใจกำลังสติปัญญา ฟันฝ่าอุปสรรค บนทางข้างหน้า เราต้องไขว่คว้าขวัญขวาย อาจได้หรือไม่ได้ ใช่ผิดแพ้เสมอไป นะลูกๆทั้งหลายก็เช่นกัน นะจันทวิทยา ให้พวกเราเพียงเท่านี้ ทั้งวิชาแปลว่าความรู้ จรณะแปลว่าการประพฤติ พอเป็นแนวทางดำเนินชีวิตของตนเอง ที่เหลือนอกจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของแต่ละรูปแต่ละท่าน ที่จะได้ดำเนินนาวาชีวิตของตนเอง ให้ไปถึงฟากฝั่งให้จนได้ หลวงพ่อบอกแล้วเมื่อวานว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งนั่งอยู่ภายนอกภายใน ณสถานที่ตรงนี้ก็ดี อุปมาเหมือนกับเรือจ้าง ที่มีหน้าที่ส่งคนข้ามฟาก รุ่นแล้วรุ่นเล่า ที่เหยียบลงเรือลำน้อย เหล่านี้ เมื่อถึงฝั่งแล้ว พวกเธอก็กระโดดขึ้นฝั่งด้วยความภาคภูมิใจ แต่ไม่ได้มองย้อนกลับหลังว่า เรือลำน้อยเหล่านั้น ยังทำหน้าที่ของท่านเท่าที่ บทบาทภาระหน้าที่จะพึงปฏิบัติได้ หลวงพ่อเคยสอนว่าบทบาทเราต้องแสดงเขาให้เราแสดงเป็นอะไรแสดงให้มันคือที่สุด เท่าที่จะแสดงได้ เมื่อละครฉากนั้นจบลง ทุกอย่างก็เอวัง นี่คือบทบาทเราต้องแสดง หน้าที่เราต้องกระทำตอนนี้พวกเรามาทำหน้าที่ รุ่นน้องส่งรุ่นพี่รุ่นพี่ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็แสดงความยินดีกับพวกเราอันนี้คือพลังใจจากครูบาอาจารย์จากรุ่นพี่รุ่นต่อรุ่นส่งกำลังใจให้กัน นี้คืออัตลักษณ์พิเศษของเราชาวจันทวิทยา ร่วมด้วยช่วยกันในการทำหน้าที่ของตนเอง สุดท้ายภารกิจลูก ภารกิจต้องรับผิดชอบ ส่วนมากพวกเรารับแต่ชอบไม่รับผิด นะอาจจะยืดเยื้ออยู่ อาจจะอ่อนล้าอยู่แต่ก็ด้วย ภาระต้องรับผิดชอบก็ต้องรีบเร่งเร็วไวเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องกระตือรือร้นด้วย นะ active ลูก active นะเอาใจใส่เป็นธุระภาระด้วยกัน นี่คือสิ่งที่หลวงพ่ออยากจะฝาก นะดูแลซึ่งกันและกัน ผู้ที่เหลืออยู่ก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป ส่งรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จก็ ทำหน้าที่ของตนเองต่อไป อยู่ในบทบาทแบบใดก็ให้กระทำในบทบาทนั้นๆ ให้สมบูรณ์ที่สุดก็แล้วกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากเป็นโอวาทในช่วง ปลาย ภาคการศึกษาเนี้ย นะพวกเราก็ มีนานั่นแหละสิ้นเดือนปีนาก็สำเร็จบริบูรณ์แต่ว่าขบวนการทุกอย่างดำเนินการมาถึงหน้าที่จุดนี้ อยากจะให้กำลังใจว่าลองมองลงไปที่ วุฒิบัตรเกียรติบัตร ใบประกาศนียบัตร หลายๆอย่างที่อยู่ในมือของพวกเรา เขาบ่งบอกเราเรื่องอะไร เขายกย่องเราเรื่องอะไร ให้อ่านดูก่อน นะให้อ่านดูว่า มีอะไรมั่งที่ที่อยู่ในใบประกาศเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ไปแล้วก็ทิ้งไปไม่มีคุณค่าเก็บรักษาเอาไว้ มีภาพก็ไปโหลดเอาครั้งหนึ่งเราได้รับเกียรติบัตรว่าด้วยเรื่องอะไร สามเณรตัวอย่างสามเณรดีเด่นสามเณรจิตอาสา สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่เป็นที่ประจักษ์ตาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านคงไม่เดาให้พวกเราแน่นอน หลวงพ่อก็มองดูอยู่ว่าถ้ามันไม่ใช่หลวงพ่อก็จะไม่ให้แต่ดูแล้วผู้ที่มารับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปโดยเฉพาะกลุ่มจิตอาสา ถ้าหลวงพ่อเรียกใช้พวกนี้ก็ สู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อย ที่หลวงพ่อพาทำเขาก็ทำตาม นะอยากให้ทำตรงนั้นตรงนี้แค่สั่งเขาก็ปฏิบัติตาม นั้นคือผู้ที่มีจิตอาสาจริงๆเมื่อวานคุณนายผู้ว่ามาทำบุญ เพียงแค่เขาชื่นชมว่าหลวงพ่อเดี๋ยวนี้วัดหลวงพ่อดูสะอาดหูสะอาดตาดีนะ ดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ดูวัดให้ดูฐานดูสมภารให้ดูจวนน้อย ถ้าวัดวาพระศาสนาอารามมันสะอาดหูสะอาดตาแล้วมันก็เป็นศักดิ์ศรีลูกนั่นคือชื่อเสียง งองูไม่หายไป พวกเราก็ต้องรักษาชื่อเสียง ห้ามงองูหาย งองูหายเมื่อไหร่ นั่นแหละพลังจะไม่เกิดมันจะพังทันที พระอาจารย์ด็อกเตอร์ของพวกเราก็มีภารกิจก็อยากจะให้กำลังใจลูกหลาน นะท่านก็ต่อสู้ชีวิตมาเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป เป็นสามเณรตัวน้อยๆนะท่านผอ.อย่างเงี้ยมาตัวเท่ากำปั้น ตัวน้อยๆ เพราะอะไรท่านเจริญมาทุกวันนี้เพราะการศึกษาลูก หลวงพ่อก็ฝากกำลังใจให้รุ่นพี่ว่า ทำอย่างไรข้าพเจ้าจะได้เรียนหนังสือ นึกเท่านี้ลูก ชีวิตนี้ ทำอย่างไรข้าพเจ้าจะได้เรียนหนังสือเพราะว่าพวกเราอายุยังน้อยอยู่ หลวงพ่อก็เสียดาย ท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์ชวนหลวงพ่อไปเรียนด็อกเตอร์ตั้งแต่สิบปีที่แล้ว ถ้าหลวงพ่อตัดสินใจเรียนตั้งแต่บัดนั้นคำว่าด็อกเตอร์คงนำหน้าหลวงพ่อแต่ตอนนี้มีแต่คำว่าด็อก เตอร์เอาไว้ทีหลังลูก แต่ไม่เป็นไร นะก็ให้กำลังใจ รุ่นต่อรุ่นกันไป นะลูกศิษย์ลูกหา นะท่านบอกว่าถึงแม้ว่าลูกศิษย์ของเรา จะกลับมาทำหน้าที่ของความเป็นนายของเราเราก็ยอม ในความเป็นครู อย่างเช่นท่านผอ.อย่างเงี้ยเป็นลูกศิษย์ลูกหลานอีกต่างหากแต่ขยันเรียนตอนนี้จะจบด็อกเตอร์แล้วไปไกลกว่าหลวงพ่ออีกสองสามเก้า ก็ยอมรับ ในฐานะที่ว่าเราได้ให้กำลังใจเขาแล้วเขาฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็สำเร็จการศึกษาได้ กลับมาเป็นผู้บริหารที่มียศตำแหน่งสูงด้วยบทบาทสมมุตินั้นเราก็ยินดีด้วยเรียกว่า มุทิตา รอยยินดีเมื่อลูกศิษย์ได้ดี ลูกๆทุกคนทุกรูปนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าประสบความสำเร็จแค่แว่วเสียงมาว่าหลวงพ่อลูกศิษย์รุ่นนั้นนายนั้นนายนี้เณรนั้นเณรนี้ ที่หลวงพ่อเคยเรียกมันชื่อแปลกๆตอนนี้มันประสบความสำเร็จ แค่แว่วมา เราก็เออยินดีกับเขาเนาะ นะให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะลูกนี่คือกำลังใจที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังที่จะผลักดันให้พวกเธอได้ประสบความสำเร็จต่อไป นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะกิจกรรมอันนี้ขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกรูปทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยงานกันก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประกอบกิจการงานใดๆแม้แต่ปัจจุบันอนาคตต่อไปก็ขอให้พวกเธอได้สำนึกสำเนียกในบทบาทหน้าที่ของตนเองให้มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เชื่อเรื่องการกระทำว่าบัดนี้เราเป็นศิษย์จันทวิทยาเราจะน้อมนำสิ่งที่ดีงามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทไว้ประคองนาวาชีวิตของพวกเราให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมาดีไปดีโชคดีสืบต่อไปทุกขณะเมื่อด้วยกันทุกรูปทุกท่านเทอญ